าวราศีกรกฎคุณรู้ไหมครับว่าทุกคนมี ดี เอ็น เอ การเงินที่ซ่อนอยู่ในราศีเกิด และสำหรับคนราศีกรกฎความลับก็คือเงินทองไม่ได้วิ่งหาคุณเพราะความโลภแต่วิ่งหาคุณเพราะความมั่นคงและการดูแล วันนี้ผมจะมาเปิดรหัสการเงินลับของราศีกรกฎ ที่ไม่มีใครบอก แต่จักรวาลบันทึกไว้ในดวงชะตาแล้วนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์การเงินเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยแทนคือพระจันทร์แทนความรู้สึก บ้านครอบครัว เป็นลักษณะของธาตุน้ำการเงินไหลเวียนขึ้นลงตามอารมณ์และสภาพจิตใจ ดี เอ็น เอ การเงินคือการสร้างความมั่นคงปกป้องสะสม คำเตือนถ้าอารมณ์ไม่มั่นคง เงินคุณจะรั่วไหล ถ้าใจสงบและมีรากฐานเงินจะไหลเข้ามาไม่หยุดฉะนั้นนะครับจุดแข็งคือเก็บออมเก่ง มีวิสัยทัศน์เรื่องอสังหาริมทรัพย์และบ้านเงินผูกกับการดูแลคนอื่น ถ้าธาตุน้ำคุณไม่เสีย จุดอ่อนนะครับ กลัวเสี่ยงเกินไปอ่อนไหวต่อคำพูดคนอื่น ตัดสินใจพลาดเรื่องการเงินใช้เงินเพื่อเยียวยาอารมณ์มากเกินไปฉะนั้นนะครับนี่คือความลับที่ไม่มีใครบอกหนึ่งเงินของราศีกรกฎผูกกับความรู้สึกปลอดภัย ถ้าไม่มั่นใจในอนาคตคุณจะเก็บเงินไว้แบบตึงเครียด ถ้าสร้าง safe zone เงินจะวิ่งเข้ามาเอง สองนะครับกรกฎคือผู้พิทักษ์ทรัพย์สิน คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เล่นเกมเสี่ยง แต่เพื่อสร้างรากฐานมั่นคง บ้านที่ดินธุรกิจครอบครัวคือเครื่องจักรเงินของคุณ สามความมั่งคั่งมาจากการดูแล ยิ่งคุณดูแลครอบครัว ลูกค้าทีมงานเงินกลับมาหลายเท่า นี่คือกฎ ความมั่งคั่งแห่งการดูแลของราศีกรกฎ บุคคลระดับโลกอย่าง ที่เขาใช้พลังราศีกรกฎ เช่นอีลอน มัสก์นะฮะเขาสร้างเทสลาสเปซเอ็กซ์นะครับไม่ใช่แค่เพื่อเงินอย่างเดียว แต่เพื่อมนุษยชาตินะครับ เงินก็ทวีมหาศาล อย่างเซเลนาโกเมสนะครับไม่ได้ขายเครื่องสำอางนะฮะแต่ขายความมั่นใจและการดูแลใจผู้หญิง กลายเป็นธุรกิจพันล้าน ทั้งคู่ใช้ ดี เอ็น เอ การเงินแบบกรกฎคือสร้างความมั่นคงและดูแล นะทำให้ความมั่งคั่งวิ่งหาเองเพราะนั้นนะครับคุณควรสะท้อนตัวเองเพื่อให้เชื่อมพลังกับราศีกรกฎแท้สามคำถามดังนี้หนึ่งตอนนี้คุณหาเงินเพราะกลัวไม่พอหรือเพราะอยากสร้างความมั่นคงสองคุณมี safe zone ทางการเงินจริงๆหรือยังสามวันนี้คุณหยุดกลัวแล้วสร้างหนึ่งระบบมั่นคงคุณจะเริ่มจากอะไร เพราะนั้นนะครับ ให้คุณพูดกับผม สามประโยคนี้สามครั้งซ้ำๆนะฟังแล้วกดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ เพื่อเชื่อมพลังงาน กับราศีกรกฎฉันสร้างความมั่งคั่งจากรากฐานที่มั่นคง ฉันดูแลครอบครัวและธุรกิจด้วยหัวใจจักรวาลกำลังตอบแทนฉันด้วยความมั่งคั่งทวีคูณฉะนั้นนี่คือ ดี เอ็น เอ การเงินของราศีกรกฎที่ไม่มีใครบอกแต่ซ่อนอยู่ในจักรวาลฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครแต่ใช้พลังกรกฎของคุณให้ถูกทางความมั่งคั่งจะวิ่งเข้ามาหาเองฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยผมเอาแค่น้ำจิ้มแล้วก็มาขยายให้ฟังนะครับ น้อยเดียวนะครับฉะนั้น นี่คือเหตุผลนะฮะที่ผมกลั่นกรองนะครับ เป็นปรัชญาโหราศาสตร์การเงินผสานกับวิทยาศาสตร์พลังงานและปรัชญาแห่งความมั่งคั่งและจิตวิทยาแห่งความมั่งคั่ง รวมกัน เป็น คู่มือแห่งความมั่งคั่ง อยู่ในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีเกิดของราศีกรกฎ นี่ไม่ใช่บทเรียนการเงินแต่คือคู่มือจักรวาลที่จะเปิดรหัสมั่งคั่งของคุณหากคุณอยากรู้ลึก แบบเจาะลึกนะเพื่อนำไปสร้างรหัสแห่งความมั่งคั่งให้กับตัวเอง แนะนำทักไปหาแอดมินเลยนะครับบอกว่าสนใจหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งแล้วตามด้วยราศีเกิดของคุณคุณจะได้รหัสเดียวกันกับที่เศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านใช้ รหัสที่เชื่อมกับพลังราศีเกิดของคุณโดยตรง ตั้งแต่แม่คุณคลอดนะครับรหัสที่แปลงความเป็นคุณให้กลายเป็นพลังเงินทองที่ขยายไม่มีที่สิ้นสุด กดลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือใต้ช่อง YouTube หรือทักข้อความมาแล้วมาปลดล็อกรหัสนี้ไปด้วยกันห้ามพลาดนะครับ นะต้องบอกว่าเนี่ยบางคนเนี่ย เขาเรียนไปแค่ห้ากฎเขาบอกว่าได้ค่าคอร์สคืน นะครับ เขาบอกว่ามีคนโอนเงินเข้ามาให้เขาแบบฟุกๆนะครับ บางคนค้าขายเขาก็บอกว่า เนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่า ชีวิตเปลี่ยนไปแต่ก่อนหนูรอวาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่พอได้เรียนคอร์สนี้ไปแค่ไม่กี่กฎนะฮะ หนูลองทำตามที่อาจารย์บอกในคลิปนะครับ จากนั้นเนี่ยหนูได้เงินก้อนแรกเข้ามาเลยในชีวิตนะใหญ่มากที่สุดสำหรับหนูนั้นนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะเรียนนะฮะ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมั่งคั่งขึ้น นะฮะอยากร่ำรวยขึ้นนะครับอยากปรับพลังงานของราศีเกิดให้เข้ารหัสเงินกับราศีเกิดของตัวเองนะครับนะก็แนะนำเลยคอร์สนี้หนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งไม่ใช่นั่งสมาธิสวดมนต์นะคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์ส ปรัชญาโหราศาสตร์การเงินนะฮะปรัชญาความมั่งคั่งและวิทยาศาสตร์พลังงานจิตวิทยาแห่งความมั่งคั่งหลอมรวมอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวผมกลั่นจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมาตั้งแต่เด็กนะศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสอง นะฮะแล้วศึกษาปรัชญาต่างๆนะฮะเกี่ยวกับความมั่งคั่งรวมอยู่ในหลอมรวมอย่างลงตัวนะฮะสำหรับท่านใดที่ อยากจะมั่งคั่งขึ้นอยากจะร่ำรวยขึ้นนะครับนะจะได้เห็นวิธีการหาเงินหารายได้ด้วยได้สร้างระบบการผลิตเงินด้วยนะครับมีภารกิจให้ลงมือทำเน้นผลลัพธ์สำหรับคุณโดยตรงนะครับ ท่านใดอยากได้พลังราศีเกิดเป็นรหัสเงินของตัวเองเป็นโค้ดลับเฉพาะราศีเป็นโค้ดลับทางการเงินแนะนำคอร์สนี้เลยนะครับห้ามพลาดตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ทักหาแอดมิน